ทุกปัญหาของความงามสอบถามได้ การฉีด Filler สามารถฉีดได้บริเวณไหนบ้าง ถึงจะปลอดภัย
Filler เนี่ยมันมีหลายแบบนะคะ ขึ้นอยู่กับเทคนิคการฉีดของแพทย์แต่ละคนนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนจะนำ Filler มาใช้ในการแต่งเติมนะคะ เพิ่มให้บริเวณนั้นนูนขึ้นนะคะ อาจจะเป็นบริเวณจมูก หรือว่าใต้ตาที่เป็นร่องหรือร่องแก้มที่มีปัญหานะคะ ซึ่งก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสารเติมเต็มค่ะ ซึ่งการเลือกใช้สาร Filler ที่ได้รับมาตรฐานผ่าน อย.นะคะ แล้วก็เลือกสถานบริการที่ถูกต้องนะคะ ตามคลินิกที่ได้รับมาตรฐานนะคะ ก็จะทำให้การใช้บริการที่เกี่ยวกับการฉีด Filler เนี่ยก็เป็นการฉีด Filler ที่ปลอดภัยค่ะ
สวยได้สายด่วน HOTLINE ปรึกษาฟรี โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก ห้า แปด แปด ห้า หก หรือคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท SK Clinic ดอท คอม